ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็ไม่น่าเชื่อเนอะว่าผ่านมาสี่ปีแล้วอะ เรียนจบแล้วด้วย จากวันแรกที่ยังงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่เลย ถ้ายังจำได้นะ ทั้งสี่คนเลยเนาะ จากตอนแรกที่เราเจอกันเนาะที่เข้ามาเป็นน้องปีหนึ่งงองแงสุดๆ ให้ทำอะไรก็ไม่ค่อยอยากจะทำหนูไม่ไหว งานเยอะหนูก็ไม่ไหว ออกไปทำนอกสถานที่หนูก็ทำไม่ได้ แต่วันนี้อาจารย์ได้เจอเจอเด็กคนหนึ่งที่ที่ที่เคยเป็นเด็กดื้อในวันนั้นเนาะณวันนี้โตเป็นผู้ใหญ่อาจารย์เห็นความรับผิดชอบที่มากขึ้นมากมายนะคะเห็นเห็นความเก่งของเราทั้งสี่คนเนาะที่ที่พัฒนาอย่างอย่างรวดเร็วจริงๆนะคะในสี่ปีอาจารย์อาจารย์ต้องบอกว่าสร้างพวกเราขึ้นมาจาก จากตอนแรกที่ที่อาจจะยังไม่ได้มีมีทักษะหรือไอเดียในการทำอะไรมากมายแต่ว่าในในระยะเวลาที่เราเรียนด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันนะคะทั้งบังคับขู่เข็นทั้งยอมไม่ยอมสุดท้ายพอเราโตขึ้นมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะคะเราก็เราก็ กำลังจะจบแล้วอะนะตอนนี้คืออาจารย์เห็นแล้วล่ะว่าทุกอย่างเราเราพร้อมพร้อมทุกอย่างในการที่จะ ก้าวออกไปทำงานนะคะแล้วก็คิดว่าอนาคตของเราสดใสแน่นอนทั้งสี่คนเลยนะคะเก่งขึ้นมากๆเลยจากปีแรกที่ที่เรารู้จักกันนะคะก็เด็กๆเนี่ยก็เป็นพี่ที่ดีด้วยพี่สี่คนดูแลน้องจำนวนเยอะๆมาหลายๆปีนะคะก็เลยทำให้พวกเราสี่คนเป็นสี่ยอดมนุษย์จริงๆคือเก่งกาจในทุกๆเรื่องนะคะก็อาจารย์ก็ดีใจกับเด็กๆนะคะถึงวันที่จบแล้วเนาะก็เหมือนจะรอวันนี้กันมาเนาะพูดกันแต่เรื่องว่าจะจบไม่จบจนถึงการสอบโทอีกที่ก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยนะคะเด็กๆก็ได้จบสมใจแล้วล่ะเนาะทีนี้ก็อยากจะให้เด็กๆอะค่ะก่อนไม่รู้ว่าด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะเมื่อไหร่เราจะได้ไปกินข้าวด้วยกันเนาะก็ยังยังติดสัญญากันเอาไว้อยู่ใช่ไหมว่าเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันเนาะก็จะต้องเป็น ซีฟู้ดบุฟเฟ่ต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่แบบพี่มีจะทานได้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็เราก็ติดกันไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าสมมติว่าโควิดค่อยคลายกันแล้วนะคะเราจะไปทานข้าวกันเนาะในเราสี่คนนะคะแล้วก็ บรรดาอาจารย์เนาะแล้วก็ตัวอาจารย์ด้วยก็เดี๋ยวไปเลี้ยงพวกเราเต็มที่เลยให้ล้างท้องเลยพี่เอฟพี่เฟิร์เต็มที่เลยนะคะสองสาวอาจจะทานไม่เยอะเท่าเราหรอกนะอะไรแบบนี้นะคะก็อยากให้พี่ๆทั้งสี่คนนะคะก็ประสบความสำเร็จนะลูกซึ่งอาจารย์ก็เชื่อมั่นอยู่แล้วล่ะว่าทั้งสี่คนเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะจากที่พวกเรามีความแข็งแกร่งทั้งทั้งทั้งวิชาการนะคะทั้งการทำกิจกรรมต่างๆเรามีวุฒิภาวะขึ้นมากๆมีความเก่งขึ้นมากๆนะคะมีประสบการณ์มากมายที่สอนเราตลอดในระหว่างที่เราเรียนกันมาสี่ปีนะคะก็ให้เด็กๆประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีหน้าที่การงานดังที่ตัวเองตั้งใจนะคะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่เป็นคนดีของสังคมนะคะแล้วก็กลับมาช่วยน้องๆทำกิจกรรมต่างๆนะมีอะไรดีๆก็กลับมานำเสนอหรือมาชักชวนน้องๆไปร่วมกิจกรรมหรือไปทำงานกับองค์กรที่ต่อไปเราจะได้ทำก็ได้นะคะก็อาจารย์ก็อยากให้เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆนะคะตรงเนี้ยเอาไว้เป็น อาจารย์ต้องบอกมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะสำหรับการเรียนในระดับปริญญาตรีมันจะไม่มีโมเมนต์แบบนี้อีกแล้วนะเด็กๆก็เก็บเป็น ประสบการณ์เอาไว้นะคะเอาไว้เป็น ความทรงจำดีๆเนาะระหว่างเราด้วยกันนะคะ ก็ให้เด็กๆประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือรักษาตัวเองดีๆ รักษาสุขภาพดีๆนะ ไม่เอาโควิด สิบเก้า นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
ครับก็ สวัสดีนะครับ สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ พี่นะครับก็ขออ่าเป็นตัวแทนของรุ่นพี่ทุกคนนะครับ ก็ อ่าจะมากล่าวแสดงความยินดีนะครับ กับน้องๆการจัดการ หกสิบ นะครับ ทั้ง สี่ คนทั้งเฟิร์สฝ้ายมีแล้วก็เอฟนะครับ ก็ ยินดีด้วยนะครับอ่ายินดีด้วยแสดงความยินดีด้วยที่ได้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีนี้นะครับ ก็ หลังจากนี้นะครับอ่าจะเป็นการที่น้องๆทั้งสี่คนจะต้องก้าวไปสู่ชีวิตของการทำงานนะครับ พี่นะครับก็ขอให้น้องๆนะครับ ได้งานที่ดีทำนะครับ ได้งานที่น้องๆอยากทำที่หวังไว้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ อ่ามีความสุขกับการทำงาน สนุกกับการทำงาน แล้วก็ สนุกกับการใช้ชีวิตอ่าหลังจากเรียนจบนะครับ ก็ มีอะไรนะครับ เราก็ยังสามารถพูดคุยยังทักทายกันได้เสมอนะครับ เราจะยังเป็นพี่น้องกันแบบนี้เสมอนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสี่คนอีกครั้งนะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพี่ขอฝากไว้อย่างหนึ่งก็คือ อ่าจำไว้นะครับว่าพวกเราเนี่ยเป็นเด็กการจัดการสวนดุสิตคำคำนี้นะครับ มันจะติดตัวเราไปตลอด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ ฝากน้องๆให้คิดถึงคำนี้เสมอนะครับ ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ